ทุกคนคะวันนี้นะคะที่อำเภอสุไหงโกลกบรรยากาศเข้มข้นมากค่ะ เพราะอำเภอสุไหงโกลกได้มีการประกาศเอาจริงกับยาเสพติดค่ะ ซึ่งก็ได้มีการเปิดปฏิบัติการ Ikhlas Operation ภาครัฐจริงใจข้าราชการไร้ยาเสพติดค่ะ ชัดเจนนะคะว่าจะกวาดบ้านเมืองต้องเริ่มจากกวาดบ้านตัวเองให้สะอาดก่อนค่ะนายสุฟิยันแดเมาะเลงนายอำเภอสุไหงโกลกก็ได้นำทีม ทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครองและสาธารณสุขค่ะ ลงพื้นที่ตรวจปัสสาวะเจ้าหน้าที่แบบปูพรมค่ะ เพื่อสนองนโยบายเร่งด่วน จากนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล และแม่ทัพภาคที่ 4 พลโทนรทิพย์โพยนอก ที่สั่งตรงมาว่าปัญหายาเสพติดต้องแก้ทันทีค่ะ คนของรัฐต้องใสสะอาด 100% ไม่เอี่ยว ไม่มียุ่งเกี่ยว ไม่ว่าจะทางตรงหรือว่าทางอ้อมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลกก็ถูกประกาศให้เป็น Safe Zone No Drug คนของรัฐต้องเป็นคนที่ประชาชนไว้ใจได้จริง ๆ ค่ะ และนายอำเภอสุไหงโกลกก็ได้ย้ำชัดนะคะว่า ถ้าพบเจ้าหน้าที่คนไหนนะคะ แตกแถวหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไม่มีละเว้น ไม่มีช่วยเหลือดำเนินคดีทางวินัยและอาญาแบบขั้นเด็ดขาดทันทีค่ะ เรียกได้ว่าอำเภอสุไหงโกลกวันนี้ ล้างบางจริงใจ เอาจริงทั้งระบบเพื่อความปลอดภัยของประชาชนค่ะ